สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้นะครับผมมีข่าวดีมาบอกแล้วก็ผมจะมารับแลกนะครับทองคำหนัก1บาท1เส้นนะฮะต่อท่านนะฮะใครที่มีเหรียญนะฮะดังต่อไปนี้ถือว่านาทีทองกติกาผมง่ายนิดเดียวครับขอแค่ท่านมีจริงผมก็รับแลกจริงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่มีเหรียญรุ่นนี้อยู่ในมือครับ ใครที่มีเหรียญรุ่นนี้อยู่ในมือดูคลิปนี้ให้จบครับฟังผมอธิบายให้ฟัง นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่กระแสแรง ราคาไม่มีตกครับ Siam Channel ขอประกาศนะครับรับแลกนะฮะทองคำหนัก1บาท1เส้นต่อ1คนนะครับแต่ว่านะครับเพื่อนๆครับในส่วนของเหรียญนี้นะฮะฟังข้อมูลกันนิดนึง เหรียญที่เป็น2พระองค์ด้านหน้าแบบนี้ครับเหรียญที่เป็น2พระองค์ด้านหน้าแบบนี้นะครับใครที่มีนะฮะเหรียญ10บาท2สีด้านหน้านั้นจะมีพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9และก็ในหลวงรัชกาลที่5นั่นเองครับด้านหลังเป็นแบบไหนที่จะพูดถึงในคลิปนี้นะครับฟังรายละเอียดดีๆนะครับก่อนที่จะนำมาแลกครับ ในส่วนของด้านหลังของเหรียญนี้เป็นรูปครุฑแบบนี้ครับอยู่ตรงกลางเหรียญนะครับแล้วมีข้อความอยู่ด้านหลังว่านะครับเป็น เหรียญนะครับครบ100 ปีธนาคารไทยแห่งแรกครับนี่ฮะหรือเรียกกันว่านะครับเหรียญครุฑ10 บาทนั่นเองครับเหรียญครุฑ10 บาทนี่นะฮะผมต้องบอกไว้เลยว่า มีจำนวนการผลิตนั้นสูงถึง5 ล้านเหรียญครับถ้าแลกเหรียญละเส้นคงไม่ใช่แน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นกติกาของเราง่ายนิดเดียวครับเพื่อนๆครับ ใครที่มีเหรียญครุฑแบบนี้นะฮะสภาพสวยๆนะครับ ขอแค่นะครับขอแค่นะครับฟังนะฮะ ขอแค่เพื่อนๆมีแค่300เหรียญพอครับนั่นก็คือเป็นเงิน 3,000 บาทครับ นะฮะใครที่มีเหรียญครุฑแบบนี้นะครับนี่ฮะที่เป็นรูปครุฑแบบนี้นะครับแบบนี้ดูกันง่ายๆแบบนี้เลย สภาพสวยๆหน่อยนะครับ300เหรียญหรือว่า 3,000 บาทนะครับผมรับแลกทองคำหนัก1บาทนะฮะต่อ1ท่านนะฮะ1บาทต่อ1ท่าน300เหรียญหรือ 3,000 บาทของท่านครับขอให้เป็นเหรียญครุฑแบบนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับแบบนี้300เหรียญนะฮะผมรับแลกทองคำหนัก1บาทต่อ1ท่านนะฮะรีบๆเอามาแลกนะครับใครที่มีอยู่หรือท่านต้องการไปแบบทางลัดนะฮะ300เหรียญมากไปหรือเปล่าครับ Siam Channel ครับผมคงหาไม่ได้ถ้าประมาณ100กว่าเหรียญเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสได้เพราะฉะนั้นผมมีทางลัดให้กับเพื่อนๆครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับแล้วถ้าสมมติว่านะฮะเพื่อนๆมีแบบนี้ครับ นี่แบบแผงแบบนี้นะครับ ผมขอแค่ 150 แผงพอครับ โอเคไหมครับ150 แผงก็เป็นเงินเท่าไหร่ฮะ 1,500 บาทครับมีที่ไหนฮะที่สามารถที่จะนะครับนำเงิน 1,500 บาทไปซื้อทองคำหนัก1บาทได้นะครับแต่ที่นี่ขอให้คุณมีแบบนี้ครับ 1,500 บาทของท่านหรือ150 เหรียญนะฮะ ผมรับแลกทองคำหนัก1บาท1เส้นต่อ1คนนะครับหรือถ้าเป็นเหรียญธรรมดาแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับขอแค่เพื่อนๆนั้นนะฮะมีเพียงแค่300เหรียญครับ300เหรียญจากจำนวนการผลิต5ล้านเหรียญนั้นถือว่าไม่ยากนะฮะในช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นนาทีทองนะครับเพื่อนๆในช่วงนี้นะครับเป็นนาทีทองนะฮะผมแลกให้300เหรียญครับแลกทองคำหนักนะครับ1บาท1เส้นครับทองคำ 99.99% นะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีนะครับที่เราพูดคุยกันในคลิปนี้นะฮะอยากจะส่งมานะครับมาสอบถามเราหรือว่ามาแลกกับเรานั้นขอให้ท่านส่งภาพมาก่อนได้ที่นี่ครับนี่คือช่องทางติดต่อ Siam Channel นะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้น4ช่องทางนะครับมี Line ID นะครับแล้วก็มี QR Code ให้ยิงด้วยนะครับยิงสดแล้วก็ถ่ายภาพของท่านนะฮะเข้ามาเลยนะฮะส่งไลน์มาด่วนเลยถ้าใครมีครบ300เหรียญนะครับสภาพสวยๆนะครับเอาทองคำไปเลย1บาท1เส้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีแบบเป็นแผงแบบนี้นะครับเป็นแผงแบบนี้150แผงครับเอาไปเลยครับทองคำหนัก1บาท1เส้นต่อ1ท่านกันแล้วกันครับนี่คือนาทีทองนะฮะที่ Siam Channel นั้นนะครับหยิบยกมาฝากเพื่อนๆนะครับมาให้เพื่อนๆนั้นหามาขายหรือหามาแลกกันนะครับถ้าเกิดว่าหลายคนสอบถามมาว่าผมมีไม่ครบ300ผมมีไม่ครบ150แผงมีแผงหนึ่งมีเหรียญ2เหรียญมี10เหรียญ20เหรียญขายได้ไหมผมก็ยินดีรับซื้อครับแต่ขอเป็นเงินสดให้กันแล้วกันนะครับแต่ถ้าท่านมีครบตามจำนวนที่ผมพูดคุยในคลิปนี้ผมยินดีที่จะให้ท่านนะฮะรับแลกทองคำหนัก1บาท1เส้นต่อ1ท่านแล้วกันครับขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆครับใครที่เข้ามาดู Siam Channel ครั้งแรกนะครับยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับฝากกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่ท่านพลาดในการอัปเดตข้อมูลข่าวสารจาก Siam Channel นะครับรวดเร็วทันใจกับ Siam Channel นะครับและที่สำคัญนะครับใครที่ต้องการนำสินค้าของเรานะครับผลิตภัณฑ์ของเราที่นะครับออกคลิปไปจำหน่ายจ่ายแจกต่อก็สามารถสมัครสมาชิกหน้าช่องของเรานะครับตรงนี้นะฮะที่เขียนคำว่าสมัครแล้วก็กดคำว่าสมัครและกดนะครับกรอกรายละเอียด2ขั้นตอนง่ายๆก็สามารถที่จะนำสินค้าของเราไปขายได้แล้วนะครับหรือท่านต้องการขายอย่างเดียวก็สามารถส่งไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กับนาทีทองในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ